สวัสดีครับ วันนี้มีพระ นาคปกครับ หลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ จังหวัดสิงห์บุรีครับ จัดสร้างปี2536ครับ ก็วันนี้มีมา3องค์ครับ พระที่จัดสร้างก็มีเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็ เนื้อนวโลหะครับ วันนี้มีเนื้อเงินแล้วก็นวโลหะครับ มา ชมรายละเอียดด้านในองค์พระกันดีกว่าครับ ก็นี่ครับเป็นเนื้อนวโลหะครับ เป็นพระนาคปกนะครับ ด้านหลังมียันพุทธซ้อนของหลวงพ่อแพรนะครับ ตรงด้านข้าง ข้างล่างจะตอกโค้ดครับ เป็นคำว่าแพรนะครับ สำหรับเนื้อนวะ นี่ครับเห็นไหมครับ ตอกโค้ดคำว่าแพรครับ โค้ดด้านล่างของอีกองค์ครับ เป็นโค้ดคำว่าแพรครับ สำหรับเนื้อเงิน ครับ ก็ ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ ต่างกันที่ โค้ดด้านล่างครับ จะเป็น โค้ดดอกพิกุลครับ สวยเดิมทั้ง3องค์ครับ ดูรายละเอียดครับ ตาพญานาคครับ ทั้ง7เสียนนะครับ สวยงามครับ สำหรับทั้ง3พิมพ์นี้ก็3องค์นี้ก็ ยังซื้อขายได้สบายใจครับส่วนตัวผมยังไม่เห็นของเก๊ออกมานะครับ ก็สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีพระรุ่นนี้ก็ สามารถ ส่งมาขายได้ครับหรือว่าอยากจะเช่าก็ติดต่อ ทาง ร้านได้ครับ ทุกๆช่องทางครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ